ถ้าคุณเลือกไม่ได้นะครับผมระหว่างรถ 2 คันนี้ที่อยู่ด้านข้างผมนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แล้วซื้อรุ่นไหนที่คุ้มค่ากว่ากันนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมแบตเตอรี่วางตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ในส่วนของ 35 แอมป์นะครับผมนี่เลยเห็นไหมเอ่ยเป็นแบตเตอรี่ LBN1 LBN1 นี่คือยังไงนะเป็นแบตเตอรี่แห้งนั่นเองนะครับผมสามารถนะครับสตาร์ทรถได้เลยไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับผมแล้วข้อดีของมันคือสามารถสตาร์ทในจุดที่มีอุณหภูมิต่ำๆได้ B SUV รถเก๋งสปอร์ตนะครับเป็นทรงแฮชแบ็กนั่นเองนะครับผมนะราคาต่างกันที่130,000ที่เหลือแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตรเท่ากันนะครับผมแล้วก็คือด้านข้างนะครับผมตรงนี้ก็คือมีในส่วนของ Keyless Operation System คือกุญแจอัจฉริยะเหมือนกันนะล้อแม็กตัวนี้เป็นขนาด 17 นิ้วนะผมซีรีส์ยางก็ให้ 21560 R17 นั่นเองนะครับอันนี้ส่วนของคือตัวนี้ตัว MGS5 นะครับผมซึ่งคันนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับผมคันนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันอยู่ที่ 265 50 R17 คือแม็กขนาด 17 นิ้วเท่ากัน เดี๋ยวมาดูส่วนของด้านท้ายนะครับผมคันนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนไฟท้าย Porsche Cayenne นะครับผมก็คือเป็นไฟท้าย signature ยาวๆแบบนี้เนาะนะครับยาวๆเลยนะอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะมีค้ำโช้ค ยาวๆนะเหล็กตรงนี้ครับเป็นตัวค้ำโช้คนะครับผมเพื่อให้ช่วงล่างนะครับผมบอกได้เลยว่าทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยมเลยเพราะตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังทั้งคู่เหมือนกันนี่อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอขนาดใหญ่มีโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด5โหมดนะครับผมนะฮะปกติโหมดสปอร์ตโหมดหิมะนะครับผมโหมดตั้งค่าเองแล้วก็โหมดนุ่มนวลนะครับผมหรือไม่ก็เราสามารถสไลด์ได้ดูรอบคันของรถคันนี้ได้เลยแล้วก็โหมดการขับขี่เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกกดรูปบ้านเสร็จแล้วก็มาในส่วนของรูปรถตรงนี้นะครับผม รูปรถเนาะแล้วก็มา ในส่วนของการขับขี่เนาะเห็นปะกดการขับขี่เสร็จมันจะมีโหมดการให้เลือกทั้งหมด5โหมดเห็นไหมโหมดนุ่มนวลสีเขียวโหมดปกติสีฟ้าโหมดสปอร์ตสีแดงโหมดหิมะสีขาวแล้วก็โหมดตั้งค่าเองเป็นสีม่วงนะครับซึ่งเป็นโหมดที่ผมชอบคือโหมดสปอร์ตขับแล้วมันแรงมากเลยแต่ว่ากินไฟฟ้านิดนึงนะครับผม สวัสดีครับผมแบงค์รัฐกิจนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องแบงค์รัฐกิจนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว2คันนี้นะครับผมถ้าคุณเลือกไม่ได้นะครับผมระหว่างรถ2คันนี้ที่อยู่ด้านข้างผมนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไร แล้วซื้อรุ่นไหนที่คุ้มค่ากว่ากันนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆในโอกาสถัดไปนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบทั้ง2คันนี้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ซื้อรุ่นไหนคุ้มค่ากว่ากัน แล้วรถทั้ง2คันนี้นะครับผมเหมาะกับลูกค้าประเภทไหนนะอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มจากสิ่งที่แตกต่างกันสิ่งแรกเลยนะครับสิ่งแรกเลยก็คือ1เรื่องของราคานั่นเองนะครับผมราคาคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 569,900 บาท ส่วนคันนี้นะผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 99,900 บาท ราคาต่างกันที่ 130,000 บาทนะครับผม 130,000 บาทแตกต่างกันอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาให้ดูคลิปนี้นะครับว่ามันต่างกันอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเรื่อง body รถอันนี้คือเป็นรถเก๋งนะเป็น 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับผมส่วนคันนี้เป็นรถ BSUV ซึ่งหนีน้ำท่วมได้นะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่าเมื่อวานนะที่สมุทรปราการน้ำท่วมนะครับผมฝนตกหนักน้ำระบายจากท่อไม่ทันนะฮะคือเอาง่ายว่าท่วมมิดฟุตบาทซึ่งรถคันนี้ลุยน้ำได้นะครับผมถึง 13.6 เซนติเมตรซึ่งคันนี้ลุยไม่ได้นะครับผมเหมาะกับวิ่งในเมืองนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างละประเภทของรถนะครับอันนี้จะใหญ่กว่าอันนี้ก็จะเป็นรถแนวแฮชแบ็กรถซีดานทั่วไปนะครับผมก็อารมณ์เดียวกับ MG5 คันนู้นเลยเนาะน่ะนี่คันนี้นะครับนี่ MG5 ของเรานะครับอันนี้เป็นซีดานตูดซีดานแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือลุยน้ำได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะอ่ะเดี๋ยวผมบอกจุดที่มันเหมือนกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะจุดที่เหมือนกันถัดไปนะครับผมในส่วนของเรื่องช่วงล่างนะครับช่วงล่างตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็น MacPherson strut คู่หน้าแล้วช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ five link ซึ่งมีจุดยึดถึง 5 จุดเหมือนกันเอาง่ายว่าช่วงล่างเหมือนกันทุกอย่างเลยเปลี่ยนแค่กระโดงของมันก็คือ body รถของมันนั่นเองนะครับผมส่วนแรงม้าสูงถึง 170 แรงม้าก็เท่ากันนะครับผมแรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะ250 นิวตันเมตรก็เท่ากันนะครับผมบอกได้เลยว่าทั้งแรงบิดแรงม้าเท่ากันจุดต่างอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้นะ MGS5 วิ่งได้ 416 กิโลเมตรนะ 416 ส่วนคันนี้วิ่งได้ 423 กิโลเมตรทำไมคันนี้ถึงวิ่งได้มากกว่ารู้ไหมครับเพราะว่า body รถมันเบากว่านั่นเองนะเพราะมันเป็นรถเก๋งนะครับผมแล้วก็ ทั้ง2คันนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขการขับอยู่ในโหมด NEDC นะครับผมเพิ่งเป็นโหมดการขับขี่ที่ได้มาตรฐานของ MG นะครับผมอยู่ในห้องที่เขาทดลองขับกันมาแล้วแล้วก็ได้ 416 423 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูทีละคันว่าฝากระโปรงคันนี้คันนี้ต่างกันยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูคันนี้ก่อนนะครับ นี่ นะครับอ่ะ MG4 รถที่ฮอตที่สุดขายดีที่สุดก็คือหนีไม่พ้นคันนี้ช่วงล่างคือบอกได้เลยว่าระดับโลกนะครับผมนี่ฮะเปิดขึ้นมา ภายในห้องตรงนี้เหมือนกันเลยนะเปิดขึ้นมาก็คือจะเจอแผ่นพลาสติกครอบตรงนี้แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นขนาด 35 แอมป์เท่ากันนะฮะอันนี้คือขั้วบวกขั้วลบนะครับกล่อง ECU วางตำแหน่งเดียวกันเลยนะสำหรับตัว MG4 นะครับผมอันนี้เป็นน้ำหล่อเย็นนะที่ไปทำตัวในส่วนของตัวความร้อนจากตัวมอเตอร์นะครับคือช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีแพลตฟอร์มเหมือนกันที่สำคัญมีค้ำโช้คยาวๆนะเหล็กตรงนี้ครับเป็นตัวค้ำโช้คนะครับผมเพื่อให้ช่วงล่างนะครับผมบอกได้เลยว่าทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยมเลยเพราะตัวนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังทั้งคู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคัน MG F5 นะครับผมเดี๋ยวมาดู S5 นี่มันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูเปิดฝากระโปรงเทียบกันเลยดีกว่า มันต่างกันยังไงนะ ผมบอกว่ามันไม่แทบจะไม่ต่างเลย <laughs> ห้องเหมือนกันเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิด ใหม่มันแทบไม่ต่างกันเลยนะฮะ นะครับอ่ะ MGS5 ต้องดึงอีกหนึ่ง step นะครับผมนี่ฮะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะ เปิดขึ้นมานะครับเห็นไหมเอ่ย การวางของส่วนของห้องเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกันเลยแต่ทั้งสองคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์ทั้งคู่นะครับผมแบตเตอรี่วางตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ในส่วนของ 35 แอมป์นะครับผมนี่เลยเห็นไหมเอ่ยเป็นแบตเตอรี่ LBN1 LBN1 นี่คือยังไงนะเป็นแบตเตอรี่แห้งนั่นเองนะครับผมสามารถนะครับสตาร์ทรถได้เลยไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับผมแล้วข้อดีของมันคือสามารถสตาร์ทในจุดที่มีอุณหภูมิต่ำๆได้อย่างลงตัวเลยนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้แล้วก็กล่อง ECU อยู่ตรงนี้ครับตำแหน่งเดียวกันเลยตะกี้นี้ที่ผมยังไม่ได้เปิด ตัว MG4 นะตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ อ่ะแล้วก็ในส่วนของปัดน้ำฝนแล้วก็น้ำหล่อเย็นมีเหมือนกันนะฮะนะครับเห็นไหมเอ่ยแล้วก็ตัวนี้ครับผม ค้ำโช้คนะมีเหมือนกัน <laughs> เห็นไหมเอ่ยมีเหมือนกันเลยนะครับผมมีเหมือนกันเลยทั้งสองคันนะฮะอ่ะ ประมาณนี้นะผมถ้าคุณเลือกไม่ถูกนะผมก็จะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดถัดไปนะล้อแม็กอัลลอยของรุ่นนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าล้อแม็กตัวนี้เป็นขนาด 17 นิ้วนะผมซีรีส์ยางก็ให้ 21560 R17 นั่นเองนะครับอันนี้ส่วนของคือตัวนี้ตัว MGS5 นะครับผมซึ่งคันนี้เหมือนกันไหม <laughs> เหมือนกันนะครับผมคันนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันอยู่ที่ 265 50 R17 คือแม็กขนาด 17 นิ้วเท่ากันแต่ซีรีส์ยางตัวนี้จะแก้มเตี้ยกว่าคือตัว camber หน้ายางคืออยู่ที่ 50 ตรงนี้ครับตรงนี้คือในส่วนของตัว 50 แก้ม 50 แต่ตัวนี้อยู่ที่ 60 เห็นไหม60 นะครับ 60 ก็คือแก้มมันจะหนากว่านั่นเองเพราะว่ารถคันนี้มีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับผมก็คือประมาณนี้เลยเนาะนะครับในส่วนของช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเหมือนกันช่วงล่างไฟลิงเหมือนกันนะครับผมอ่ะนะครับส่วนไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะผมมีเหมือนกันหูช้างเป็นสีดำคือเน้นความเป็นสปอร์ตนะครับผมทั้ง2คันนี้เลยแล้วก็คือด้านข้างนะครับผมตรงนี้ก็คือมีในส่วนของ Keyless Operation System คือกุญแจอัจฉริยะเหมือนกันนะกดปุ่มตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ปุ่มจะเป็นนี่สี่เหลี่ยมนะครับกดกระปึ๊ดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะกดปุ่มนะครับผมอันนี้ก็กดปุ่มตรงนี้เหมือนกันนะครับนะสามารถกดปุ่มเพื่อที่จะเปิดรถเข้าไปได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูส่วนของด้านท้ายนะครับผมคันนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนไฟท้าย Porsche Cayenne นะครับผมก็คือเป็นไฟท้าย signature ยาวๆแบบนี้เนาะนะครับยาวๆเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะนะครับของ MG S5 ของเรานั่นเองนะครับผมมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะ4 จุดนะครับผมมีสปอยเลอร์หลังให้ครบถ้วนเลยนะครับฝาท้ายก็เปิดได้นะเปิดท้ายอันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะผมสามารถเปิดอัตโนมือนะผมก็เปิดขึ้นไปแบบนี้เลยซึ่งตัว MG4 ก็เช่นกันนะครับผมมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับผม นะสปอยเลอร์หลังนะแล้วก็ตัวนี้มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เปิดขึ้นไปเหมือนกันนะครับผมนะ ซึ่งทั้ง2คันมีกล้อง360องศาเหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงบ้างเอ่ยทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะขออนุญาตปิดนะครับผมเบาะพับได้เหมือนกันนะถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กหรืออันนี้เป็นรถ BSUV นั่นเองเดี๋ยวมาดูด้านในต่างกันนิดหน่อยนะไม่เยอะครับผม พวงมาลัยนี่แทบจะเหมือนกันเลย พวงมาลัยนี่แทบจะเหมือนกันเลยนะครับนี่ผมนั่งให้ดูก็ได้ พวงมาลัย multifunction control พวก multifunction ต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลยนะ หน้าจอตรงนี้ขนาด 12 หน้าจอตรงนี้ขนาด 10.25 นิ้ว ซึ่งตรงนี้ครับผมขนาด 12 นิ้วนั่นเองนะผมนี่อันนี้ก็คือเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ มีโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด 5 โหมดนะครับผมนะฮะ ปกติโหมดสปอร์ต โหมดหิมะนะครับผม โหมดตั้งค่าเอง แล้วก็โหมดนุ่มนวลนะครับผม หรือไม่ก็เราสามารถสไลด์ได้ดูรอบคันของรถคันนี้ได้เลย อันนี้คือในส่วนของตัวหน้าจอมอนิเตอร์ของ MG S5 ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคันนี้มันจะล้ำกว่าตัว MG4 นั่นเองนะครับพวงมาลัยนี่ก้านเดียวกันเลยนะฮะนะครับผมแล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้ารูปบ้านให้ดูนะครับผม แล้วก็เรามาดู background นะ background เราสามารถเปลี่ยนเป็นรูปวัดก็ได้นะไหม เปลี่ยนเป็นหิมะก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นใต้ท้องทะเลโหมดตะกี้นี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็โหมดการขับขี่เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกกดรูปบ้านเสร็จแล้วก็มาในส่วนของรูปรถตรงนี้นะครับผม รูปรถเนาะแล้วก็มา ในส่วนของการขับขี่เนาะเห็นปะกดการขับขี่เสร็จมันจะมีโหมดการให้เลือกทั้งหมด 5 โหมดเห็นไหมโหมดนุ่มนวลสีเขียวโหมดปกติสีฟ้าโหมดสปอร์ตสีแดงโหมดหิมะสีขาวแล้วก็โหมดตั้งค่าเองเป็นสีม่วงนะครับซึ่งเป็นโหมดที่ผมชอบคือโหมดสปอร์ตขับแล้วมันแรงมากเลยแต่ว่ากินไฟฟ้านิดนึงนะครับผมก็จะวิ่งได้น้อยกว่าโหมดทั่วไปซึ่งโหมดนุ่มนวลกับโหมดปกติก็จะกินไฟฟ้าได้น้อยกว่านั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ด้านในเนาะเหมือนกันนะครับผม ครับแต่ส่วนของ MG S5 ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือมีแอร์ที่อยู่ด้านหลังนะฮะเห็นไหมแอร์ตอนที่2นะผมสามารถปรับได้มีช่อง USB C ได้นะผม USB C นะครับผมนะครับอันนี้คือข้อดีเลยนะของตัวของ MG S5 เป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยสีเทาๆเนาะนะครับห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับผมนะฮะอ่ะ เป็นยังไงบ้างนี่นะเดี๋ยวเรามาดูภายในของ MG4 กันบ้างนะอันนี้ปิดนะผมปิดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในของ MG4 กันบ้างนะครับแตกต่างกันยังไงนะฮะนะครับนี่ ดูกันเลย นะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอพวงมาลัยนี้เหมือนกันเลยแพลตฟอร์มเดียวกันหน้าจอตรงนี้มีสีเหมือนกันหน้าจอตรงนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ แต่หัวเกียร์มันจะมาอยู่ตรงนี้นะผมอันนี้ก็คือหน้าจอนี่หัวเกียร์อยู่ตรงนี้นะผมนี่เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ตรงนี้จะไม่มีกระโดงที่แตกต่างกันคือมันจะเว้าสามารถวางของได้ตรงนี้นะครับวางของได้ตรงนี้เนาะ นะครับนะแล้วก็ประมาณนี้นะครับให้ดูภายในประมาณนี้ ส่วนลูกเล่นต่างๆก็จะน้อยกว่า S5 นิดนึงเพราะว่า S5 มันออกมาทีหลังเนาะหน้าจอก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับฟังก์ชันก็ต่างๆก็อยู่ในนี้นะครับผมนะสามารถเลือกในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้เช่นกันนะครับกดรูปบ้านก็คือเข้าเมนูมีเพลงนะมี FM AM Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถจิ้มเข้าไปเล่นได้เลยโหมดการขับขี่รถก็อยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่นะครับเหมือนกันเลยนะครับโหมดการขับขี่ก็คือจะมีโหมดประหยัดนะครับผมโหมดปกติ โหมดสปอร์ตโหมดหิมะ แล้วก็โหมดตั้งค่าเอง เอาง่ายๆว่า ภายในมีเหมือนกันมี 5 โหมดเหมือนกันนะครับผมแต่หน้าจอมอนิเตอร์ที่เขาแสดงแตกต่างกันนิดนึงนะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือมี 5 โหมดการขับขี่เหมือนกับตัว MG S5 เลยนะครับผมประมาณนี้เนาะเบาะต่างกันนิดนึงนะฮะเบาะตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับผมแต่เบาะเขาเป็นสีดำเนาะ S5 เป็นสีเทาๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของปรับกระจกไฟฟ้านะมองข้างปรับตรงนี้เลยพับไฟฟ้าปรับ L ซ้าย R ขวานะครับผมแล้วนี้ก็คือไฟนะปรับสูงต่ำได้นะผมนะถ้าคนนั่งเยอะๆก็ปรับเลข3นะผมให้ไฟมันสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ อันนี้คือไฟจะสูง แต่ถ้าคนนั่งเยอะๆหน้าแหงนเราก็ปรับมาเลข3นะครับผมเลข3ให้ไฟมันกดต่ำลงมานั่นเองนะครับผม เป็นไงกันบ้างเอ่ยนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะครับผมโดยรวมแล้วรถทั้ง2คันนี้ต่างกันที่130,000ต่างกันแค่ประเภทของรถ B SUV รถเก๋งสปอร์ตนะครับเป็นทรงแฮชแบ็กนั่นเองนะครับผมนะราคาต่างกันที่130,000ที่เหลือแรงม้า170แรงม้าแรงบิด250นิวตันเมตรเท่ากันนะครับผมแบตเตอรี่ไฟฟ้าตัวนี้นะผม50กิโลวัตต์ฮาวนะฮะเท่ากันทุกอย่างเลยแต่คันนี้วิ่งได้น้อยกว่าเพราะ body รถมันใหญ่กว่าซึ่งตัวนี้วิ่งได้ถึง416กิโลเมตรตัวนี้423กิโลเมตรจริงๆก็ต่างกันไม่เยอะอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าดีกว่านะครับผมถ้าลูกค้าวิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆก็จะประหยัดไฟฟ้านิดนึงนะครับผมแต่ว่าคุณต้องดู station ต่างๆด้วยคุณต้องโหลด EV Station มาอยู่ในแอปนะครับผมซึ่งต้องวางแผนการเดินทางดีๆนะครับรถไฟฟ้าทั้ง2คันนี้ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า EV 100% ทั้งคู่ตัวนี้จะไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีแบตเตอรี่ไฮบริดทั้งสิ้นนะถ้าไฮบริดก็คือจะไปอยู่ในรุ่น MG3 นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเป็น2ตัวเลือกนะครับผมในรถไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดชั่วโมงนี้ที่ขายดีที่สุดชั่วโมงนี้ถ้าลูกค้านะครับผมอยากได้บริการดีๆหรืออยากได้ความรู้ที่ไม่เหมือนใครนะผมติดตามที่ช่องแบงค์รัฐกิจได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงก่อนนะผมทั้งสองคันนี้ เมื่อปิดฝากระโปรงแล้วหน้าตาก็จะคล้ายๆกันไฟหน้ามันก็จะแบบแนวๆเดียวกันเนาะนะ ไฟหน้าแนวๆเดียวกันนะครับผมอ่ะ ชอบระหว่างคันไหนคันนี้ 569,900 คันนี้ 699,900 บาท 130,000คุณลองเลือกดูนะครับว่าคันไหนเหมาะกับการใช้งานกับคุณมากกว่ากันคันนี้คืออารมณ์แบบเป็นรถ Family Car ครอบครัวนะพาคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะครับเดินทางไปทำบุญต่างจังหวัดไปแคมปิ้งหรือไปอะไรได้ต่างจังหวัดดีนะเพราะรถ segment มันใหญ่กว่าส่วนคันนี้วิ่งในเมืองหาที่จอดง่ายเข้าซองง่ายไปตลาดนัดแวะบิ๊กซีตลาดนัดแมคโครโลตัสนะฮะ หาที่จอดง่ายกว่าคือ body รถมันเล็กกว่านะครับผมอยู่ที่การใช้งานของคุณนะว่าคุณจะเลือกใช้งานแบบไหนแบบครอบครัวหรือแบบใช้ส่วนตัวนะครับแต่จริงๆแบบนี้ก็ใช้ครอบครัวได้แต่ว่า body รถมันจะเล็กนิดนึงเพราะว่าหลังคานะหลังคาตรงนี้คือตัวนี้จะนั่งโอ่อ่างสบายกว่านะครับผมต่างกัน130,000คุณเลือกดูช่วงล่างเหมือนกันไฟลิง แบตเตอรี่นะครับผมนะเท่ากัน 50 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมแรงม้า 170 นะครับผมเท่ากันแรงบิด 250 นิวตันเมตรเท่ากันล้อแม็ก 17 นิ้วก็เท่ากันเพียงแค่ตัวนี้ซีรีส์ยาง 50 ตัวนี้ซีรีส์ยาง 60 นั่นเอง ต่างกันนิดเดียวนะครับผมกับราคาต่างกันแค่130,000 บาท คุณว่ารุ่นไหนคุ้มค่ากัน ทักมาคุยหรือร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้นะสามารถแคปหน้าจอนะถ่ายรูปนะเพื่อเป็นแนวทางในการที่คุณอยากให้ผมทำรุ่นไหนนะผมแล้วผมจะออกมาทำคลิปดีๆในโอกาสถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากติดตามช่องด้วยแบงค์รัฐกิจยินดีให้บริการนะผมหรือโทรมาผมที่เบอร์ 0841978924 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม 0841978924 ผมแบงค์รัฐกิจยินดีให้บริการและฝากติดตามกด Subscribe กันด้วยนะผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับ บ๊ายบาย